สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าจากช่อง YouTube เซลหญิงโตโยต้าโคราชทุกท่านนะคะ และวันนี้หญิงจะพาลูกค้าทุกท่านมาชมรถนะคะ ที่เป็นรถ SUV Toyota Corolla Cross นะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ปรับปรุงโฉมมาใหม่นะคะ ซึ่งวันนี้จะพาลูกค้าไปชมรุ่นเริ่มต้นที่เป็นรุ่นเบนซินนะคะ 1.8 Sport Plus ตัวนี้ราคาค่าตัวรวมค่าสีอยู่ที่ 1,900,000 บาทนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นการแต่งโชว์บนโชว์รูมนะคะ ซึ่งคันที่ลูกค้าเห็นอยู่นี้ก็แต่งมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะนำมาโชว์ให้ดู เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูว่ามีการตกแต่งตรงไหนบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ จากจุดแรกนะคะที่เห็นกันอยู่นี้เลยนะคะ ก็จะเป็นการแปลงหน้าแบบรุ่น GR Sport นะคะ ซึ่งด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้เลย เดิมๆของรุ่น 1.8 Sport Plus นะคะ หน้าตาเขาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะตัวนี้ก็คือจะเป็นชุดแต่งเลยค่ะ ก็คือแปลงทั้งหน้าร่องไฟตัดหมอกมาให้ด้วยครบเซตเลยนะคะ แล้วก็ในรุ่นใหม่นี้นะคะ สังเกตง่ายๆนะคะ จะมีการปรับปรุงในส่วนที่เป็นของไฟ daytime นะคะ แล้วก็ตัวไฟเลี้ยวนะคะ ให้มีความเป็นเอกลักษณ์มากยิ่งขึ้นนะคะ ตอนนี้ไฟหน้าก็จะเปลี่ยนไปจากรุ่นก่อนนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันเลยค่ะ ด้านข้างของรุ่นนี้นะคะ ก็จะสวยงามประมาณนี้เลยนี่อันนี้ก็จะเป็นรุ่น ที่เรียกได้ว่ารุ่นเริ่มต้นเนาะแต่ว่าแต่งออกมาก็จะเหมือนรุ่นท็อปเลย จะมีการเปลี่ยนตัวล้อแม็กนะคะ ตัวนี้ล้อแม็กเดิมๆเขาจะไม่ใช่ลายนี้เนาะก็คือมีการสับเปลี่ยนล้อแม็กคันที่เห็นอยู่นี้จะเป็นรถเทใจนะคะ แล้วก็ถัดมาก็จะมีการทำตัวแบบหลังคาดำให้ด้วยนะคะ ตัวนี้เพิ่มความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น แล้วก็ทางเราก็ได้มีการจดทะเบียนหลังคาดำให้ลูกค้าด้วยนะคะ ตัวนี้ก็คือจะสามารถจบครบจากที่โชว์รูมได้เลยนะคะ หลังคาดำก็จะมาพร้อมกับกระจกมองข้างสีดำนะคะ ตัวลายล้อแม็กจริงๆแล้วจะมีหลายลายให้เลือกด้วยกันนะคะ ลูกค้าก็สามารถเลือกได้ว่าจะเป็นลายไหนนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันเลยค่ะ ด้านท้ายก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ซึ่งจากรุ่นตัวก่อนที่หญิงได้รีวิวไปนะคะ ลูกค้าที่อยากตกแต่งเพิ่มเติมในส่วนของด้านท้ายนะคะ ก็จะสามารถเปลี่ยนในส่วนของตัวไฟท้ายได้นะคะ แต่ว่าในรุ่นนี้สังเกตว่าไฟท้ายอะค่ะ จะมีการเพิ่มการตกแต่งขึ้นมานะคะทำให้ดูสวยงามมาจากตัวรถอยู่แล้วนะคะ แน่นอนว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงหน้า GR Sport ด้านท้ายเราจะติดแผ่นเพจ GR Sport นะคะ ตรงนี้ไว้ให้ด้วย แล้วก็มากกว่านั้นลูกค้าสามารถสั่งเปลี่ยนตัวคิ้วกันชนท้ายตรงนี้นะคะ ให้เป็นสีดำเงาได้นะคะ ถ้าลูกค้าอยากให้มีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น หรือว่าจะเป็นการแต่งสเกิร์ตท้ายตรงด้านล่างนี้ก็ทำได้เช่นเดียวกันค่ะ ความสวยงามด้านท้ายก็จะประมาณนี้เลย ในรถรุ่นที่เป็นรุ่น SUV ในรุ่นนี้นะคะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ 1,900,000 บาทนะคะ แต่ว่าบอดี้ตกแต่งเพิ่มขึ้นมาสปอร์ตประมาณนี้ถือว่าคุ้มค่ามากเลยนะคะเดี๋ยวหญิงจะพาลูกค้าไปชมด้านในค่ะ โอเค ในส่วนของภายในในรุ่นนี้นะคะ ก็จะทำเป็นสองสีมาให้แล้วนะคะ สังเกตเห็นว่าตัวการตกแต่งจะมีเพิ่มสีน้ำตาลเข้มมาให้ด้วยนะคะ นี่จะเป็นเบาะ เบาะจะเป็นเบาะหนังเย็บเก็บอย่างดีนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ มีการเย็บเดินได้อย่างดีเยี่ยมนะคะ แล้วก็ตัวหน้าจอมาตรวัดนะคะ ตัวนี้ก็จะมี ตัวดิจิตอลให้นะคะ อยู่ที่ตรงกลางนะคะ ตัวนี้การออกแบบมาตรวัดนะคะ พวงมาลัยก็จะทำให้รถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ ถัดมาหน้าจอมาตรวัดนะคะ ก็จะเหมือนเดิมเลยในส่วนของคอนโซลกลางนะคะ ออกแบบมาดูโดยรวมภาพรวมก็จะประมาณนี้ค่ะ โอเค นี่ก็จะเป็นภายในนะคะ ในห้องโดยสาร ประมาณนี้เลย